สวัสดีค่ะ อาจารย์พล หนูชื่อนกนะคะ พรวรินทร์พันธ์สมศรีค่ะ ก็ยังไม่เคยเรียนกับอาจารย์เจตมาได้2 เดือนนะคะ ยังไม่ทันจะจบคอร์สเลย พอดีของอาจารย์พลก็ติดตามใน YouTube มามั่ง แต่ก็ยังไม่ค่อยมีความรู้ลึกซึ้งอะไรนะคะ ทีนี้อยากรู้ชีวิตตัวเองอะค่ะ เพราะทำงานผ่านงานงานกลางคืน งานรัฐวิสาหกิจ งานห้างงานโรงงานผ่านมาหมดแล้วค่ะ ก็มาจบอยู่ที่แว่นนะคะ แต่ว่าชอบการค้าขายอะค่ะ ก็ทีนี้อยากรู้ว่าตัวเองอะจะทำงานอะไร ถึงจะได้รวยสักที เพราะว่าทำมาหลายอาชีพแล้วก็ไม่รวยสักทีก็เลยทดลองค่ะ อยากทดลองก็เลยมาลองเรียนของอาจารย์ดู แต่พอเข้าไปเรียนแล้ว ถึงได้รู้ว่าโอ้เทคนิคในการเรียนนี่มีอะไรที่มันเยอะมากเลยนะคะ จากความรู้ที่เพิ่งจะเริ่มต้นนับหนึ่งก็กลายเป็นนับห้าได้เลยค่ะตอนนี้ ก็ถ้ามีโอกาสในทรัพย์ในเรื่องเงินนะคะ ก็อยากเรียนทุกคอร์สของอาจารย์เลยค่ะ แต่ว่าคอร์สแห่งความรักเนี่ยจะพยายามหาเงินเรียนให้ได้เลยนะคะ เพราะว่าคนวันอังคารไม่เคยกลัวอะไรอยู่แล้วค่ะ อาจารย์พูดอะไรก็ยอมรับได้ทุกอย่างค่ะ ท้าอาจารย์ค่ะ สวัสดีค่ะ